มาแล้ว
ฟ้ามันขึ้นให้สั่งซื้อต้องรอโอเข้าเกมก่อนเหรอหรือว่าไงอ่ะ
ออกก่อนออกมาไลฟ์ให้ดูหน่อย
รถเอาอ่ะ
คือฉันออกมาแล้วนะแล้วก็ฉันก็เข้าโปรแกรมกระดาษ
ไลฟ์ให้ดูหน่อยไลฟ์ให้ดูหน่อย
มันน่าจะลบทิ้งไปแล้วอ่ะต้องลงใหม่
น่าจะมีสแกนมาดันลบทิ้งไป
อ๋อ แต่ฉันออกหมดแล้วนะสแกนไวรัสอ่ะ
ไหนผ่านไหนเข้าออกตัวนี้ก่อนออกตัวนี้ก่อน
อ่ะอันเนี้ยตัวกระดาษนะไฟล์กระดาษ อ่ะแล้วเข้าใหม่
อันนี้เนี่ย
อะไรวะ กองฟู
มันล้มจริงเว้ย
อ๋อต้องปิดนั้น
อันเนี้ย
อะไรนะ
ด้วยขวาล่างอ่ะ ตรงช่องนั่นแหละเออปิดยัง
ไหนวะ
ปิดแล้วเหรอ
ปีไหน
เออเออ
กดใหม่กดใหม่
แต่แค่แบบ
ไปที่นี้เหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่กดตัวกระดานใหม่
เอาเอาเอา
กระดาษ
ของเขาคัดเท่าไหร่
เอาเอาเอา
อ่าใส่เลย
เหี้ย
กดตัวกดเย็ดด้วยกดเย็ดด้วย
แล้วแต่คือผู้กำกับเขาก็ยังเอาใส่เข้าไปใน
เขาเอาเลยไงเขาก็ปล่อยเลย
เออเจ๋งดีว่ะ
ได้ยินได้ยิน ได้ยินป่ะได้ยินป่ะได้ยินกูป่ะ
โอ้ลิ้นอย่างยาวเลยเห็นนะ
จริง
อืม
ไปที่คลัง
เหี้ยแม่ง เกิน
แล้วอันนี้
ทำไมมันต้องปิดวะ
อ่ะ
นี่ไม่เลยขา
อ๋อแต่เมื่อกี้มันไม่ขึ้นคำว่า save
ได้ได้เดี๋ยวบอกให้เดี๋ยวบอกให้
นา
อันนี้กดอะไรฟ้า ไม่เอา กดปิดไปฮะ
มันนา
มิกนายเหรอ
ไม่ไม่เอาอันล่างอย่าเล่นอันล่างเล่นตัวล่างอันไหนเล่นเลย
เออ
โอเค
โอเคก้าวดิดก้าวปิดไมค์นะ
ฮะครับว่า
ปิดไมค์ด้วยนะ ดิดก้าวปิดไมค์ด้วยนะสื่อสารในเกมอะเพราะว่าเพื่อนมันจะได้รู้ด้วยจะได้คุยกันหมดนะ
ปิดไมค์ในดิสเหรอ
ใช่ปิดไมค์ในดิส
ได้แป๊บหนึ่งนะครับ
เย้เปล่า
โอเคครับ
เข้ามาส่งเลขให้
อะไรวะกูคุยไม่ได้นะเว้ย
เออถ้าเกิดโอ๊ตปิดไม่ได้ก็เหมือนดิสนู้นไงคนที่เสียงบั๊กหรือว่าอะไรอ่ะเดี๋ยวถึงได้ยินคนในเกมแต่พูดไม่ได้แต่เปิดไมค์ในนี้ได้ให้ได้ยินอ่ะพูดให้คนในนี้ได้ยินได้
เออคุณโอ๊ต
ได้ไหมอะคุยกับก้าวอะ
กดวีคุยกันนะ
จะต้องเรียกอะกลัว
หนึ่ง หนึ่งเก้าสองห้าสองศูนย์
เอ้ยต้องกดวีคุยกัน ทุกคนจะได้ยินนะ
เออกลัว
เอาเอา
แต่ถ้าแหกปากก็อยู่นะ ก็ขอโทษคนอื่นด้วยนะ
โหลสวัสดีครับได้ยินไหมได้ยินไหม
ได้ยินได้ยิน
แมวพี่โอ๊ต
โอเคครับ
พี่โอ๊ตดูนี้วะแมวอ่ะ
เอา
ดู
มึงดูฮยองเลยสัตว์
โหเอาเลย
เนี่ยแม่งเลื้อยที่ถ้าบ้ากูบอกเลย
เล่นอันนี้นะก้าวเล่นแบบว่าของน้อยนะ เพราะว่าผีสองตัวมันบั๊กลองละผี
เนี่ย
อะไรนะครับ
พี่โจ
ผีน่าจริงอะ
เหลือครับเหลือได้ยินไหมครับ
เอ้าค้างเลย
รถเข้ามาแล้วเหรอ
เออ
เดี๋ยวโอ้พูดใหม่ดิ
เหลือได้ยินไหม
19252
เหลือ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 
แล้วนะ
เอา
ไม่
<laughs>
ไม่ไม่ไม่
ไม่ไม่ไม่
ไม่ดีนะ
โจ
ไม่ได้ยิน
เอา
ได้ยินเสียงในเกมปะล่ะ
เขาเป็นอะไรกับเก้าอี้วะเอา
ได้ยินได้ยินได้ยิน
เป็นอะไรกับเก้าอี้ก็ไม่รู้นะเว้ย เอี่ยงฮา
โอ้
ป่าเข้ามา
กูชอบอันนี้ว่ะเออ
เข้ามาแล้ว
ไหนไหนพูดหน่อยเช็คเช็ค
ฟ้า
โอเค
ฟ้า
เหี้ยขี้หมาเนี่ย
ปิดไมค์ด้วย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 
เอาเอา นี่ไม่ยินนะ
ไม่ได้ เอาไปเรียกคุณก้าวอะ
ปิดด้วยปิดด้วยไม่เอาไม่เอามันต้องสื่อสารกันอ่ะดิดนู้นมันไม่รู้เรื่องไงมันไม่ได้ยินนะ
โอ้ น่ากลัว ขอไว้นะน่ากลัวจริง
Give us the sign.
มันจะขึ้นยังไงวะถ้าเกิดมันตอบ
We hear you. ออกไปทำดิ
โอ๊ตลองออกไปทำก็ได้ถ้าเกิดไม่ได้ยินแสดงว่าไมค์ผิดอันก็ได้โอ๊ตลองเปลี่ยนไมค์อ่ะเปลี่ยนหัวไมค์อ่ะเปลี่ยนอันนั้นอ่ะ เปลี่ยนใน
วันนี้คุณก้าวเป็นตัวสีอะไร
ไม่เดินเดินเข้าไปที่
อามายุ
เก้า
เออ
เก้า
ไม่ใช่อามายุ
เก้า
อะไรอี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 เพลงนี้เขาชอบอ่ะ อีอีอี
Give us a sign.
อ๋อ I'm Casey over you over you
ใส่
Give us a sign.
ชอบท่อนแรปสุดแล้ว
แต่
เปลี่ยนไมค์เปลี่ยนไมค์
แต่ลง
โตเข้ามายัง
Give us a sign.
แม่ลง
คุณเก้า
Give us a sign.
ใส่
คุณเก้าไปไหนเนี่ย คุณเก้า
Give us a sign.
ใส่
Give us a sign. Give us a sign.
เก้า
มาละมาละ
มันต้องใกล้ขนาดไหนวะ
คุณเก้าตัวเก้าเป็นตัวไหนอ่ะ
Give us a sign.
นี่ครับผมอยู่ที่หลังรถ
Give us a sign.
พยายามพูดในเกมมานะเพราะว่าเพื่อนฝั่งโน้นมันไม่ได้ยินนะได้ยินไหมน่ะ
อ๋อคนเดิมใช่ไหม
ไม่ติดวะ
โอเคครับ
อ่าฮะ
พี่โจ
เออ
คุณโจจริงๆไม่ต้องไปลอง
ดูนี้
test ก็ได้บางทีอะ
Give us a sign.
เข้ามาในเกมแล้วลองคุยเลยอ่ะ
เอาเอา
เพราะบางทีแม่ง test แล้วแม่ง อันนี้
หน้าแม่งโคตรเหมือนเด็กเลยเฮีย
ไม่หรอก รหัสอะไรนะ รหัส
192520
192
เอาเอา
520
8อะไรนะ
อะไรนะ
192520
520
โจเข้ามายัง ไหนเช็คเช็คเช็คไมค์แต่ละคนนะครับฮัลโหลคนนี้คนนี้หน่อยคนนี้หน่อย
กำลัง 152 9 2
ไม่มีอ่ะ
พูดหน่อยพูดหน่อย
คุณคือใครมาจากไหน
นี่ไม่ได้อ่านกลับ
อ๋อเก้าโอเค
ไม่มีใครทราบ
ฮัลโหลครับ
ฮัลโหลฮัลโหล
นี่ใครครับยืนหมุนอยู่
โอ้อีบือ
ฮัลโหลครับฮัลโหลครับ
บีพูดหรือเปล่า
โอ้ยหยอดจิน เอา
นี่ใครนี่ใคร
โอ้
สวยจัด
โหล
โอเคมีใครมีใคร
ได้ยินปะ
ฮัลโหลฮัลโหลฟัง
โอเคโอเคครู
ได้ยินคุณรถ
ได้ยินในเกมแล้วใช่ไหม
ได้ยินกูในเกมหรอ
ได้ยินได้ยิน
ใช่
เฮ้ยไหนมานั่งดิ
อันนี้เขาน่ารักเลยโจ
โอ๊ตลองพูดดิโอ๊ตกดตัววีพูดดิ
ดิ
เอา
ได้ยินปะ
โอ๊ตลองพูดใหม่
ได้ยินปะได้ยินปะ
ไหนวะ
อ๋อ <laughs> อยู่ที่คอร์ดเดียวกันดีกว่า
ว่า
ไอ้เฮียยืนกันยั้งเยอะไอ้สัส
คุณรถได้ยินเสียงในเกมคนอื่นปะ
ได้ยินได้ยิน
ไหนไม่เห็นมีอะไรเลยกี่คนแล้วเนี่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9ครบแล้วนะ
แล้วคุณโจอ่ะทำไมอ่ะ
ไอโจขายโจ
มาแล้วอยู่แล้ว
โจค่ะ
นี่มายืนที่ตรงรถนี่
ไหนเต้เดนนู้นไปยืนรอที่รถเต้เดนนู้นยืนที่รถ
ดิสไหนอ่ะดิสไหน
ไม่ดิส
คุณโจก็ตัวผู้หญิงเหรอ
ดิสนี่ดิสไหนวะ
ดิ
มึงอยู่ดิสไหนเถอะมึงอ่ะ
งงดิกันเอง
ต้าอยู่กับกูดิสไอโจอยู่ฝั่งนู้น
เดี๋ยวผมตัวผู้ชายตัวผู้หญิงอ่ะ
ผู้ชายโอ้โจคุณก้าวผู้ชาย
กูอยู่ตรงกระดานน่ะ กูอยู่ตรงกระดานน่ะ
คุณก้าวหัวหน้าหน่วย
กูอยู่ตรงกระดานฟ้า
ดู stream ใครได้บ้างอ่ะ
ให้โจ stream ดิ
stream อยู่ แต่ของกูมัน
โจอยู่ที่กระดานใช่ปะ
ใช่
มาที่รถดิคุณโจผมไม่รู้ว่าคุณโจเป็นตัวผู้หญิง
เรา stream ไหมหรือว่า
กู stream อยู่ไง
แบบผมแปลกหมู่เลย
พยายามนะฮัลโหลไปนึงโอเคแบ่งกลุ่มเรียบร้อยฝั่งนี้พยายามนะครับพยายามคุยในเกมนะโอเคไหม
ได้แต่ผมจะไปคุยกับคุณโอ๊ตนะเพราะคุณโอ๊ตคุยไม่ได้
ได้เปิดไมค์คุยแทนโอ๊ตได้แต่ว่าทุกคนอยากให้ทุกคนสื่อสารในเกมนะครับผม
ได้
ได้ยินไหมเงียบ
ได้ยินได้ยินเฮ้ย
ไอ้เหี้ยคือกูพูดแล้วกูไม่ได้กดไงกูลืม
ตาบอกอยากอยู่กลุ่มนี้
กูพูดแล้วกูลืมกดกูลืม
ต้ามานี่ Discord ต้ามานี่
ง่วงเนี่ย
นี่อยู่ตรงนี้ตรงตู้เนี่ยตรงชุดบาส Discord ต้าอยู่ที่ชุดบาส Discord โจอยู่ฝั่งนู้น
Discord กูอยู่ท้ายรถท้ายรถท้ายรถ
โอเค
มาท้ายรถท้ายรถ
พร้อมพร้อมพร้อมนะทุกคนพร้อมนะ
สีฟ้าคุณเก้าสีแบบเมื่อวาน
ครบครบครบเดี๋ยวขออนุญาตไปเยี่ยวแป๊บกดเลยก็ได้กดเลยกดเลย
แป้งของแป้งใช่ปะแป้งฟ้าแป้งฟ้าแป้งของ
เดี๋ยวดูก่อน
ไม่ดูได้ไหม
กดแล้ว
รอกูรอแป๊บหนึ่ง
แต่คือเป็นพื้นบ้านจัดๆเลยอะบ้านจ๋าๆเฮ้ยแป้งอันนั้นเหมือนแป้งมันนะ เตียงตรงนี้ปะ มันเหม็นเหรอหรืออะไร
มายังวะลูกปลา
ยังกูยังค้างอยู่เลย
ไอ้รถมาไหม
ใช่เหรอ
หนาว
หนาวอะไรอ่ะ
ไอ้รถเข้ามาแล้วอ่ะไม่ใช่รถใช่ปะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ก้าวโหลดเข้าแล้วเหรอ
ผมเข้าคนแรกเลยครับ
ไม่เข้ามาเลยเนาะ
ใครเขาเข้ามาวะพี่โจ
รถ live stream เหรอ
ไม่ใช่
เปิดไมค์ค้างทำไมวะ
ใช่
ใครเปิดไมค์ค้าง
มึงอ่ะ
ทำไมวะรู้ได้ไงเปิดไมค์ค้าง
ได้ยินเสียงพัดลมมึงอ่ะ
ฮะ
90มันจะค้างเงี้ยนานหน่อยคุณโอ๊ต
เออได้ยินเสียงพัดลม
ทำไมไม่ได้ยินเสียงคนอีก ถ้าอยู่ที่90มันจะค้างเงี้ยนานนะ
อ๋อ
ทำไมพี่ ฮัลโหลพี่เฉินฮัลโหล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 
มาแล้วเว้ยมาแล้วเว้ย
เฉินฮัลโหล
ตำแตงไปแล้วตำแตง
ฮัลโหล พี่เฉินฟังนะ
ไม่โหลดคนเดียว
เออ พี่เฉิน
ไอ้ใครเขาเสียงเหมือนกูเลยจ้ะ
เฮียเต็มรถเลยสัตว์
คนเข้ามาได้ไหม
แป๊บนึงรอโจ
เข้ามาแล้วเหรอกูยังอยู่ที่เดิน
รถเราอยู่ที่เดิม
เอาลูกปลาลูกปลา
เฮ้ยมาแล้ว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 
ไม่พี่อะ
โอเคเก็บ
เออ
พี่ชอบพับจอไปเล่นเกมอื่นนะเลยไป
ไปพี่เฉินสูตรเดิม
ใส่แล้วใส่แล้ว
เอาเหมือนเดิมนะ
โอ้โหค้างค้างค้าง
สูตรเดิมเอาอีกแล้วเหรอที่พี่เขตเหรอ
ไอ้เหี้ย
ไปฉายหาย
ไม่ใช่
ไม่ใช่
เข้ามาครบคนแล้วใช่ไหมหยิบของกลุ่มละชิ้นพอนะของน้อยลงนะ
คนดูปลาร้ามากเลย
ใครลอยอยู่เนี่ย
โจ
คนโจโจ
โจโจ
โจมันขาวเหรอหรือว่าอะไร
โจ
เอาไปไหมอ่ะ
นี่ไฟฉายหาย
อ๋อ
เอาไปใช้อันธรรมดาก็ได้คุณ
ไอโจยังไม่มาเลย
ไม่ดูเฟซเลยเหรอ
ใจอย่าเพิ่งดู quest ดู quest ก่อนใครเข้าไปแล้วน่ะ
หู
ยังไม่เข้า
มันเป็นเนื้อ
ใจเย็นใจเย็น
เฮ้ยใจร้อนอ่ะ
นี่มันใช้อะไรอยู่วะ
ฟังนะฟังนะ quest ของเราคือใช้กางเขนสู้ ทุกคนได้ยินนะใช้กางเขนสู้ ใช้ EMF ในการหาแล้วก็ใช้ มอนิเตอร์ หาผี ผีชื่อว่าเดวิดแจ็คสัน ออกมาให้เห็น มอนิเตอร์
สเปโร่
หรือเปล่า
อ๋อ motion sensor หาผีผู้ผิดหาผู้ผิด
เปลือกมันก็อาจจะไม่ได้หนา
โอเคเข้าไปข้างในเดี๋ยวเราแจกทีมกัน
เฮ้ยรอโจก่อนรอโจก่อนรอโจก่อน
เดี๋ยวทีมผมเข้าไปหลังฟ้าเพราะว่าฟ้าเขายังไม่มาโจยังไม่มา
โอเคแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเราเอา motion sensor เอ้ยเอาพี่เอาหนังสือไปดีกว่า
ไม่รู้สึกว่าไม่น่าแดก
คุณกล้าฮันเอาอันนี้ไปอ่ะแต่ไอ้ที่สแกนลายนิ้วอ่ะ
มาเดินใจอยู่ไหนใจใจอยู่ไหน
หรือว่าให้ฮันเอาไม้
เราอยู่ในรถก่อนเราอยู่ที่
ฟัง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 
ไปก่อนนะ
ทีมพี่เฉิน
หรือว่าให้เขาเอาไม้กางเขนไปคุณกล้า
ให้คุณโจถือได้ไหม
โอเค
ไปเลยไปเลยไปก่อนเลยไปฝั่งซ้ายเลยทีมต่อไปทีมต้าต้าเรามีสามใช่ไหมนะ
โหมึงเล่นด่านนี้กันอีกแล้ววันเนี้ย
ก็พื้นบ้านอ่ะ
ใจใจอยู่ไหน
อยู่หลังพี่เนี่ย
คุณแล้วปิดไมค์ทุกคนว่ะแต่ฟังจาก
ใจ
พี่เจโอ๊ตอะ
เราต้องปิดให้คุณโอ๊ตเปิดคนเดียวเราปิดไมค์
เขาเขาเขียวอีกเพราะเขาเป็นคนบางทีเขาชอบกิน texture เปลือก
กล้าพูดอย่างวะ
เราปิดไมค์ปิดไมค์
อ๋อไม่ได้ยินว่ะเปิดก่อน
มี
ไม่ได้ยินเสียงใครเลย
ส่วนโอ๊ตไม่ต้องปิด
ดิสเราใจดิสเรา
ใช่เราปิดกันทุกคนยกเว้นคุณโอ๊ต
เพราะโอ๊ตไม่พูดไม่ได้
ใจ
ได้ยินเสียงในเกมใช่ปะปิดแล้วนะ
คุณกล้าลองพูดในเกมผมอยากได้ยินอะ
อะไร
รอได้ยินปะ
โอเคโอเค
คุณโอ๊ตคุณโอ๊ต
เออ
โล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 ได้ยินปะ
ได้ยินได้ยิน
พี่ดาดโรงพยาบาลเหรอ
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินคือโอเคเดี๋ยวตี้ฟังนะทุกคนได้ยินใช่ไหมโจได้ยินไหม
ได้ยินครับได้ยิน
ได้ยินได้ยิน
โอเค
ได้ยิน
เดี๋ยวตี้โจอ่ะตี้โจสี่คนอ่ะลงไปเช็คชั้นล่างกันไหมได้ยินอ่ะเดี๋ยวส่วนตี้กูสามคนไปเช็คฝั่งขวาข้างบนนี้โอเคป่ะ
โอเค
กลุ่มสี่นะ
คืออะไรตี้กูชั้นใต้ดินเหรอ
เดี๋ยวเราเข้าไปเดี๋ยวเข้าไปโจเอาอะไรไปบ้างโจ
โอเคโอเค
โจเอาอะไรไปบ้าง
กูไม้กางเขนกับเทมเอาตรวจอุณหภูมิไป
ก็ลองพูดดิ
กูเอาอ๋อโอเค กูเอา
เอามาแล้วโจเอานี่ก็ได้
เออพูดดิ
ทูบครับ เอา
โอเคโอเค
ไปแช็กกับทูบไป
กูลองปิดเสียงมึงยังไม่ได้ยินที่ไหนเลย
โอเคพร้อมยังถ้าพร้อมแล้วเราจะไปกันละ
พร้อมค่ะ
สู้
ต้องพูดผ่านตัว V หรือตัว B อะคุณก้าว
ตัว V ถ้าพูดด้วยการตัว V ครับแต่ถ้าคุยกับคุณพาเนี่ยตัว B
โอ้โหเย็ดแม่
เป็นไงบ้างเจออะไรไหม
ทำอะไรวะ
ไอ้โจทำอะไรอะ
โก้
โจทำอะไรเพื่อน
กูพยายามกด แต่มันไม่ได้
แป๊บนึงนะรอ
กูพยายามจุดกำยานอยู่กูจุดไม่เป็น
คุณโจถือไว้ในตัว แล้วก็กดไอ้วะไปจุดเองแต่อย่าเพิ่งจุดก็ได้
ไม่ติดว่ะ กดไงวะ กดไม่ติดว่ะ กดไงวะ
ไฟฉายอยู่ไปไหนหมดวะ
ยังไม่รู้สัญญาณ EMF
ไม่มีแล้วไม่มีแล้วใหญ่ดี
โอ้โห
กู
ตามมานะครับตามมาๆโจอยู่ไหนนะ
คือกดไม่ติดเลยว่ะ ไปเราไปเลยก็ได้กูกดไม่เป็นอ่ะกูถือไปอย่างเงี้ยแหละถือไปให้แม่งกลัว
โอเค
แม่ไฟฉายดีๆไม่มีเลยเหรอ
ทีมกูมีแต่ไฟฉายกะปิไอ้เหี้ย
กล้อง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 
ใครนำหน้าวะคุณก้าวแน่
ไม่ต่างกัน
แม่คุณก้าวตายก่อน
ก้าวตายก่อนจบเลยบอกเลย
ชื่อว่าอะไรนะผีชื่อว่าอะไรนะ
แจ็คสันเทอร์เดล
ไม่ใช่
ได้ยินไหมเนี่ยฮัลโหลฮัลโหลได้ยินเปล่า
13ไป13ไป5
ได้ยินแล้วแหละ
ประมาณถ้า12 11ก็รีบบอกเลยนะโจ12 11
ใช่
รีบบอกเลย
พี่ก็ปากว่า
เฮ้ย12 11มันยังปกติอยู่ เอาสัก10สัก9อ่ะ
ใกล้เลย
10 9อ่ะได้อยู่
12 11อ่ะคือมันจะใกล้กับใกล้ใกล้กับใกล้เจออะไรครับ
สาม
ไม่บางทีมันก็สุ่ม บางทีมันก็สุ่ม
อยู่ชั้นล่างอยู่ชั้นล่างฮัลโหลแล้วพี่ให้ทีมซีไปเคลียร์ชั้นล่างหน่อยพี่ลงมาหน่อยไม่
ก็
วนไปวนมาชั้นล่างชั้นล่างมีชั้นล่างไฟกระพริบชั้นล่างไอ้ออกลงไปแล้วทางเดินเลยกลับมาเอาของเพิ่ม
สาม 13 4 4
ผมดูดีๆ
สรุปเจอชั้นใต้ดินเหรอ
ทำไมตอนแรกผมไม่มีใครตอบกูวะ
อ๋อผมอยู่ตรงป่า
แล้วตอน
กด V พูดนะลูกปลามึงไม่เห็นพูดเฮียเลยเลย
งงก็หายใจอยู่ กูกลัว
เสียงเหมือนในห้องโถงอะ
เสียงพี่ปาล์มอยู่ในห้องน้ำเหรอ
เออเออเออคือเสีย
พี่ปาล์มอยู่ในห้องน้ำเหรอ
งมันจะแบบ
สาม
โหวงโหวงเว้ย ถ้าพูดในเกมอะแม่งโคตรสมจริงเลยเฮีย
เนี่ยผมได้ยินทุกคนโหวกันตอนเนี้ย
ใช่ใช่ มันจะโหวงหมดเลยเว้ยไอ้เฮียหลอนจัด
16
ไม่มีไม่มีถ้าอยู่หน้าถ้าอยู่หน้าห้องแล้วมันแบบมัน16ก็ย้ายเลยมัน16 13 12อะ
สาม แม่งเด้งขึ้นเรื่อยๆแม่งเด้งลงเด้งขึ้นเด้งลง
เออมันเป็นงั้นแหละ
เดี๋ยวก็ไม่เดินนำเลยวะ
กูไม่แน่นอน
มา ห้องนี้ ไข่เขาเปิดเปิดปิดปิดไอ้เหี้ย เป็นไงโอ๊ต
อุ้ยแหลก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 
อุ๊ยไอ้เหี้ยมีคนเจอผีปะเนี่ย
โหลดผี
พบเบาะแสยังพบเบาะแสยัง ไฟดับนะ ไฟดับฟิวขาดฟิวขาด ฟิวขาด ทีมไหนไปกู้ฟิว